ตอนนี้ที่ปล่อยไปแล้วตอนล่าสุดก็น่าจะเป็นตอนไปล่าพายุทอร์นาโดกันที่อเมริกานะครับเขาจะมีบริเวณทุ่งหญ้ากลางประเทศของเขาที่เขาเรียกว่า
อืม
Tornado Alley หรือตรอกทอร์นาโด
ครับ
เป็นจุดที่มีพายุทอร์นาโดเยอะสุดในโลก
ครับ
เราก็ไปเปิดเรดาร์ดูกันแล้วก็แบบพายุอยู่ไหนวันนี้ขับรถตามไปเรื่อยนะฮะ
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาเจอพายุเขาจะหนี แต่คุณวรรณสิงห์คือตามล่าหาพายุ
ใช่
แล้วพี่ไม่กลัวตัวพี่
คือหลังจากไปทำจริงๆเนี่ยโอกาสที่เราจะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆและอยู่ในแนวทางของมันเนี่ยมันยากมากเลย
แล้วมันลอยได้จริงไหมที่ผมดูตามในข่าวที่เป็นแบบบ้านลอยวัวลอย
แล้วแต่มันมี5ระดับมี EF 1 EF 2อะไรเงี้ยนะ
อืม
ถ้าแรงสุดก็บ้านลอยอันนี้จริงแต่ว่าที่อเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็ระดับ1ระดับ2อะไร
อืม
เขาจะวัดตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจากทอร์นาโดและความเร็วลม
ครับพี่ ครับ
ที่ผมไปไล่ตามอยู่ 7-8 วันผมเจอลูกเดียว <laughs> ทอร์นาโด
อืม วินาทีที่เจอพี่ความรู้สึกมันเป็นไงฟิน
มันว้าวมากแล้วแบบพายุพวกนี้ถ้าดูจริงๆมันเหมือนสิ่งมีชีวิตเลยนะที่เคลื่อนที่ช้าๆมากเหมือนพวกแบบไคจูอ่ะแบบฮองมาแล้วแต่ละลูกมันสีไม่เหมือนกัน
หรืออะไร อ่า ครับ อืม เอาเหรอ ครับ
บางลูกสีส้มบางลูกสีฟ้าบางลูกสีน้ำตาลขึ้นอยู่ว่าเกิดตรงไหนลมเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไงแล้วแบบผมดูรูปที่ผมถ่ายมานี่แต่ละอันมันมีหน้าตาของมันจริงๆเหมือนไคจูคนละประเภทเลย
อ่า อ่า ครับ อืม
ซึ่งต่อให้ไม่เกิดทอร์นาโดเนี่ยแค่ได้เห็น supercell ซึ่งเป็นแม่ของทอร์นาโดอีกทีในรูปแบบต่างๆเนี่ยมันก็ฟินมากแล้วเพราะ
ครับ อืม